ในภาคเช้าคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้ร่วมกันนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีสาธุชนผู้มีจิตศรัทธานำกล่าวคำถวาย ประกอบด้วย กัลยาณมิตรไครศรี อาเลน กัลยาณมิตรฐิติรัตน์ คำล่า และกัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ จากนั้นวัดพระธรรมกายเท็กซัสได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้แก่ชาวท้องถิ่น ผู้เข้าร่วมการเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติสมาธิตลอดต่อเนื่องกว่า สิบสอง สัปดาห์ นับเป็นการยืนยันถึงความตั้งใจ และความก้าวหน้าในการฝึกจิต ตามแนวทางพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์กว่า สิบ รูป ซึ่งสาธุชนต่างร่วมกันใส่บาตรด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขร่วมกัน จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดกฐิน ซึ่งตลอดทั้งวันสาธุชนชาวไทยและชาวท้องถิ่น ต่างรู้สึกปลื้มปิติและเปี่ยมสุข บางท่านกล่าวว่ารู้สึกอบอุ่นใจ ทุกครั้งที่ได้เห็นพี่น้องนักสร้างบารมีมาร่วมทำบุญ โดยเฉพาะในวันทอดกฐิน ที่ถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างบุญใหญ่ บางท่านไม่ได้มาร่วมบุญที่วัดเป็นเวลานาน เมื่อได้กลับมาเจอกัลยาณมิตรอีกครั้ง ต่างก็เกิดความสุขและความอิ่มเอมใจ ในส่วนของชาวท้องถิ่นได้เล่าความประทับใจว่า ตนเพิ่งทราบว่ามีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอยู่ใกล้บ้าน และเมื่อได้มาร่วมพิธีจึงได้เห็นผู้คนจำนวนมาก นั่งสมาธิพร้อมกันกว่า หนึ่งร้อย คน ท่ามกลางความสงบ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆ ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง อีกทั้งยังชื่นชมถึงการจัดงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ สำหรับงานทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสืบสานพระพุทธประเพณีแล้ว ยังเป็นโอกาสสำคัญที่ได้เชื่อมโยงใจของผู้คนต่างชาติต่างภาษา ให้มาร่วมกันสั่งสมบุญกุศล และได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ร่วมกันค่ะ